เท้ามันชาอยู่แล้วไง
อ๋อ
มันก็เลยโอ้ยนี่ตอดเยอะเลย
เออเต็มเลยอ่ะดูดิดูเต็มเลย ดูคุณอิสระบ้าจี้ดูดิขำใหญ่เลยดูขำดิคุณอิสระ คุณอิสระขำใหญ่เลยบอกจักรจีนะคะจักรจี
ก่อนมันชอบมา
อ้าจักรจีจักรจีจักรจี
ชอบมาตอด
จักรจีจักรจี <laughs> ตอดใหญ่เลยเอ้ย โอ้ยจักรจีตัวตัวเบ้อเร่อเลยอ้ายลุมลุมใหญ่เลยค่ะลุมใหญ่เลย
น่ะน่ะ รุมใหญ่เลย
อ้ายดูดิดูดิ จักรจีจริงๆนะ ไม่ได้เวอร์นะจริงๆจักรจีนะยิ่งตัวใหญ่ๆนะ จักรจีหนักมากโอ้ย
ยายมันเท้าชา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิลุมลุมกันใหญ่เลยเออแต่แต่ถ้าตัวเล็กมันก็เล็กๆน้อยๆดูดูนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาเนี่ยจักรจีมากเลยอ่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมี นั่นน่ะเขาเล็มเล็บให้
จักรจี
โอ้ยายอ่ะไม่จักจีเลยอ่ะผมหัวนี่โอ้ย
เออ
เท้ายายมันชาไง
คุณยายเขาเฉยมากเลยอ่ะ
เอาเหรอ โอ
เท้ายาย้ชา เนี่ยเนี่ยจิกใหญ่จิกใหญ่
ดูดิตามซอกหินอ่ะเต็มเลยนะคะ
จิกใหญ่โอ้จิกใหญ่เนี่ยจิกใหญ่
นู่นนู่นดูดิดูดิโอ้
ยายจะแหว่งไหม
ดูลุมลุมคุณยายป้อม
ไม่แรง
อันนี้คือสปานะคะ อันนี้คือสปาธรรมชาตินะคะทุกคน
ป่าธรรมชาติ เขาอะ
อ๋อ
แต่เวลามีอะไรกันนี่พ่อ ไปโดนได้
พอตอนหน้ามืดนี้ก็คือ
โอ้ยเต็มเลยอ่ะโอ้ยเต็มเลยจักร
นกไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่
จีมากเลยดูดิลุมกันใหญ่เลย
ก็ไม่เป็นแต่ว่าแต่
ลุ
อ่า
ถ้าเขานอนอ่ะเขาจะเป็นสะอาด
มกันใหญ่เลยอ่ะจักรจีอ่ะจักรจีจักรจีจักรจี
ในห้องเขามีแต่เตียงเขามีแค่คอมที่เขาทำงาน
จักรจี ลุมกันใหญ่เลย
แต่ถามว่าเอา แยกห้องนี้นะทำงานบอก
น้ำมันกระเพื่อมนะคะมันก็เลยมองไม่ค่อยชัดเนาะ
ทำงานก็ ยอด
เพราะมันอยู่ใกล้น้ำตกโอ้ยดูดิดูจักรจีจักรจี
ของยายอ่ะรู้หมดลูกบอก
ลุมกันใหญ่เลยอ่ะดู
ฟิชสปาธรรมชาติ
แล้วไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลนะให้เขาไปบรรยากาศ ผู้ชายก็ไม่ค่อยนอนกับเมียนะ
อ้า
มาอยู่แต่กับเราเนี่ย
ลุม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 
นั่นแหละ
มากิน
อ้า
เพราะอย่างนั้นแหละถึง
เหล้า
ลุมลุม
ไม่มีลูกสักทีเห็นไหม อ๋อ
ลุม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 
มากินเหล้า
อ้าเยอะมากเยอะมาก
บิด โอ้ยบางบางคน
เยอะมากนะคะเยอะมาก
ครั้งเดียวมันก็มีลูก คนมันจะไม่มีมันก็ไม่มีหรอก
ดูดิดูดิตอดใหญ่เลยอ่ะ
นี่ค่ะตัวใหญ่นี่นี่นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวโตๆแล้วมันจะกระจีนะคะ
นี่ตัวใหญ่เต็มเลย
ของผมตัวนี้นะมัน มัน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 ตอนแรกมันจะกระจีพอนานไปแล้วมันก็ไม่จะกระจีแล้วแต่มันมันเยอะแล้ว
<laughs>
เออมันเยอะแล้วนะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ตอนแรกจึ๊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 กมันยังพอไอ้นี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
จึ๊ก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 นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะที่เท้าเท้าคุณยายป้อมเต็มเลย
ไง พอจึ๊ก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 ตอนแรกยังพอได้
จีบจีบจีบจัดจัด
เอา
เต็มเลยนะคะเหมือนเหมือนเข้ามาต่อตรงเนื้อที่มันกำลังจะจะเปื่อยจะตายนะมันตอดไปเนาะ
อืมอืมมันเปื่อยเนื้อเปื่อยมันก็
อืม
มันมันออกง่ายไง
ค่ะ
มันก็เป็นอาหาร
ดูดิลุมกันใหญ่เลยอ่ะลุมกันใหญ่เลย เอ้
ส่วนใหญ่ตรงหัวนิ้วโป้งนะ
ย ค่ะใช่ใช่ใช่จริงๆด้วยเป็นเป็นจุดที่เขาทำเล็บอ่ะเนาะ
อ่า
<laughs>
ไอ้เจ๊พรชอบแล้วเว้ย เรียกให้มากว่าจะมาเอ
เฮ้ยมันเยอะจริงๆเลยอ่ะโอ้ดูดิดูดิดูดิ ว้าย ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆนะเนี่ย
เอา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 เข้าเอาเข้าเอาเข้า
เวลามันดึงเรามากๆก็เจ็บเหมือนกันนะ
เอาเอาเข้าเอา
ใช่ใช่
ถ้าถ้าเนื้อเราหนาหน่อยอ่ะมันจะเจ็บ
นะ
ตอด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 
ถ้าเนื้อบางๆนี่ นี่ไงมันกี้มันตอดถึงบนนี้แล้วเนี่ย
จริงเหรอคะ
ไงเมื่อกี้นี้อยู่ตรงนี้
เอ้ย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  ปลาตัวโตๆแล้วมันจะจักจีมากอ้ายดูดิดูดิดูดิ อ้ายตัวโตๆอ่ะแต่ตัวเล็กๆไม่เป็นไร
มันโตมันจะงับงับมากหน่อยนะ
ใช่ ปากมันจะไอ้นี่เห็นไหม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 มันตอดมันมันตอดคุณยายป้อม
ลอง
ลุมเต็มเลยนะคะเนี่ยลุมเต็มเลย
มีอะไรกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างข้างเท้าเนี่ยตอดใหญ่เลย
อืม
เนี่ยข้างข้างเท้าเนี่ย
ได้
ดูดิตรงโขดหินนี่เต็มเลย เนี่ยเนี่ยเต็มเลยปลา
เอาเอา เอามันมาถึงบนนี้แล้ว
ปลาเยอะมากตรงโขดหินเนี่ยค่ะ
มันจะกระจีมันจะกระจี